โอเคก็สวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกคนเลยนะจ๊ะวันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ช่องพิมรี่สล็อตสวีทสแลนด์มาตัวประดิษโซ จากพี่ยศสุดหล่อค่ะขอเกมตกปลาหน่อยครับ Shark Bounty เอามาตัวหลัดตัวตรง จัดไปอย่าลืมติดต่อรับคอดอฟอ100ด้วยนะคะทางคงทางเข้านะคะไปอยู่ที่ช่องพิมรี่สล็อตซิ่งนะคะเพื่อนๆค่ะ search ได้เลยนะมาเดี๋ยวเรามาจัดกันดีกว่า เปิดเบส80ได้บอกเอา60ดีกว่า ไม่เอา80ดีกว่า วัดไป ตัวตาตัวตรงตัวตาตัวตาตัวตรงนะคะเดี๋ยวมาจัดจวดกระโดดปวดป้าดไปนะคะมีพี่ๆขอเกมมาเยอะอยู่นะเฮ้ย ว้าว ตกแน่ ตกแน่แน่ตกแน่แน่ตกมาเลยโซ โอ้ย ไม่หล่นเลย ปืนไปนะคะวันนี้ บัวสละเอือนเบือนวัด เดี๋ยวเราจะเฮ้ย ได้ลอง โต เอ้ย มาต้อง เฮ้ย ได้อีก โอ้ยอ่ะ โอ้ยคูณ6คนนะบ่มีฮอตโตเขา ว้าย ที่ก็เลื่อนที่ก็ลองนะเพื่อนๆเนาะ นะคะ ใส่อะไรเบิงบอพิมพ์หลีมือหมาน เนาะ อยากมือหมานอยากมือหมานอยากมือหมานเดี๋ยวเราก็มาลุ้นกันนะเพื่อนๆค่ะ พิมพ์ผู้ทอนพิมพ์ลี่ติดปีกไปแล้วแหละเดี๋ยวมารอลุ้นกันที่รัก ที่หลอดบดอ จริง ที่มารอลุ้น รอลุ้นรอลอง นะคะ92เดี๋ยวมารอรุ้นรอรอง ว่าจะรอดไหม หลังๆมาดีแล้วก็โดน แบนเยอะ อุทธรณ์ไปเยอะเหมือนกันแต่ ไม่ให้ผ่านเลยไม่ผ่านเลยทั้งที่เคยผ่านแต่ไม่ให้ผ่านนะคะก็ช่วงนี้ก็เข้มงวดเอาการอยู่ พี่ออตโตบอกว่าให้ชื่อว่าพิมรี่อะไรนะพิมรี่สล็อตอมตะ เอาตัวละเนาะ แต่พิมคิดไว้นะพิมรี่ สล็อตมือมันพิมรี่อะไรนะ พิมรี่สล็อตสายบืน แล้วก็ พิมรี่สล็อต never die เนี่ยเอามาตัวบัดดิ บัว นี่คิดมาไว้นะ เดี๋ยวจะไปเดี๋ยวจะไปโหวต ติดอ่างทำไม <laughs> เดี๋ยวจะไปโหวต ตะลุงมาหน่อยดิคูณ8เข้าปะนะ ว้า จะลุ้นฟรีอีกอะเพื่อนๆ อ่อนหล่อนอ่ะนี่เปิดเทอร์โบหล่อช้ามากเลย โซซะมาดิ เบ็ดลอยได้ไหม เอ้ย มือม่านมือม่านพิมรี่มือม่านโซ ได้มา เพราะไงตกลงมาอีกเนี่ยหัวใจ หัวใจดุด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 ตกลงมาอีกเนี่ย ไออีก ดุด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 แดด โซ ไหลมาพ่อใหญ่หัวใจ อ๋อ วะ มาอีก มาอีก เกี่ยวมาค่ะครู15ผสมอะไร มือม่านมือม่าน กดอีกก็ได้เอา กดเองว้าย มาอีกแล้ว ไล่ดีจะนอเบ็ด80นี่ก็ได้เนอะ นะคะ วันนี้นี่คือสาวท่ามาเต็มกิเลนมาเต็มเดี๋ยวมาดูเกมนี้จะรอดไหมโอ้แต่ก็บืดบือยากเนาะขอกับขอ5,000ก็ได้เอา มันจะเป็นเท่าไหร่15,000 15,000ก็โอเคนะ โอ้โหเพื่อนๆ comeback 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 คือเลิศอยู่แล้วอะเนี่ย comeback ก็เลิศอยู่แล้ว พรุ่งนี้นะคะเดี๋ยวจะจัดเกมที่เพื่อนๆขอมาให้ไล่เกมอยู่ ไล่เกมอยู่นะเดี๋ยวจะเล่น จุดจ้าดให้หมดเลย คักๆไปเลยวะ นะคะช่วงนี้เกมแบบ VS อะเพื่อนๆรวมเกมอย่างเงี้ยนะก็ยังเล่น ไม่ได้อะมันโดนอะ ต้องเล่นแบบว่า คลิปละเกม แต่ไม่รู้นะคลิปละ2เกมก็โดนอยู่นะโดนจอง1จอง2ตอนนั้นอะโดนจอง1จอง2ไป นะคะ โดนจอง1จอง2ไป แล้วว้าว ลอยมา ฟรีเกมไม่ออก ฟรีเกมไม่ออก มา154 150พิชิตใจเธอพอได้ป่ะ พอมานอีกได้ไหม150ก็มานให้แน่โถเนาะเพื่อนค่ะอันนี้เปิดไปเทอร์โบมันคืออันตกยากลงยากแต่บัดนี้เอา เฮ้ยได้อยู่ มาแบบนี้ก็ได้อยู่ ปลาตะเพียนไม่ใช่ปลานางฟ้าไม่ใช่ปลาอะไรก็ไม่รู้ คูณ9ซับโยก มาตัว คำเบียกอยู่คำเบียกอยู่ แต่ ค่อยๆแตะๆไปนะคะปลาฉลามหัวคอนค่ะมาเลยค่ะปลาฉลามขาวค่ะส่งโตนะคะ พอใหญ่มาอยู่ว้าว คูณสิไป1,500พอยอะ1,500พี่ว่าไง1,582พอ อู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 อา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 อูอู มาดิ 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 มาดิจ้า 200ละเด้อ โอ้ฟรีโคตรเหนียวเลยอะ ไม่ตกเลยล่ะที่รัก นะคะหัวใจ พอเท่าลุง เอ้ย สอง ตาแคทมาลุงมา ไอ้ยะ พอขึ้น200นะ เชื่อไหมมันจะคอมโบไม่มีฟรีเกมต้องมา มาแน่ จับยกโอ้โห เริ่มอาการบดีอี ตก เรียบร้อยฉันดูตกเลย บ่สวยแต่มานฉันบ่สวยแต่มานบ่สวยแต่มานพิมพ์สวยแต่มา เป็นใดบ่ได้เอา บ่สวยแต่มานค่ะ บ่สวยแต่มานฉันบ่สวยแต่มานฉัน เดี๋ยวไปแต่งเพลงนี้เลยนะ บ่สวยแต่มานฉันบ่สวยแต่มาน เอามาตัวบดี จัดมา เบ็ด200เบ็ด200สู้ๆซ่าซ่า มาเลยค่ะโซ บอกแล้วนะขอ5,000ลูก ตะลุงมากดเลยตะลุงมากดการโซ มา พี่ว่ามีโอกาสได้อยู่นะ ถ้าฟรีไม่กาก ถ้าไม่กากได้แน่นอน เห็นบัว อ่องลง โอ้โห ไม่มีอะไรเลย30 60ปีกะ พูดเลย มาดิ ตะลุงมาหน่อย โอ้โหกว่าจะมาอะไรวะ 1,200โอ้โหตูจะมา มาสองคนพร้อมกันได้บอกได้ คูณ20คูณ20เอามา400คูณ20 8,000เอามาดิ มาเลยค่ะเดี๋ยวมันก็มี30ตองวะ ลด ลดมากเอามาตัวโตเอาบวก5ไปอีก5สปินมาค่ะมาค่ะตึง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  วัดมา โต กู15มานะพ่อใหญ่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 ตกปลา พ่อใหญ่ตกปลา มาดิ พ่อใหญ่ตกปลา ว้า พอมาคู15ป่ะนะ เรียบร้อย มามามา มา มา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  โอ้โห คูสี่ก็เอาละว่ะ16 6 6 1,600 173สูตรเอามาตะละลาว้าส่งมาดึงมาเลยค่ะเรียบร้อยเกินคาด เข็มขัดยาวเข็มขัดยาวเกินคาดเข็มขัดยาว โต มาต้องพ่อใหญ่ เรียบร้อยโอ้ไม่ได้เลย5คูณ5คูณ2โต ปลาปิรันย่าไม่ใช่ปลาทูน่าเอามาสิ พ่อใหญ่ปลาทูน่าปลาซาดีนปลาอะไรก็ไม่รู้ มาเม่ ได้อยู่ไอ้ โอ้โห ปลาเก๋า ปลาเก๋าปลากระพง พอมาพ่อใหญ่พ่อใหญ่พ่อใหญ่ปิดจ็อบ 4,000มาสวยค่ะกินเต็มเอามากินเต็ม โอ้โหพิมพ์รีมือมา เว้ยทั้งสวยทั้งมากันละทั้งสวยทั้งงานบอกแล้วบัดนี้เอามากินเต็มค่ะว้ายไปได้โตเอ้ยหมดแล้ว โอ้ <laughs> 16320เอามาละกินเต็มค่ะเจ้าบัดนี้ ใส่มาสวยเบ200ที่รักค่ะ บวก15,000ขอกำไร5,000ได้มาเลยค่ะเต็มเต็ง มันนี่คือหมานแต่ว่าโซ พี่ยศ อะไรเนี่ยภู ทีม สี ใช่ไหม พี่ยศภูทีมสีอ่ะพิมพ์น่าจะอ่านถูกหรือเปล่า ติดต่อรับคอดอฟอน100ด้วยนะจ๊ะมาขอเกมมาวันนี้มือหมานจริงนะอันนี้ว่าไม่ได้จริงอันนี้วันนี้คือแบบว่ามือหมานให้ได้หมานได้เด้อให้ได้หมานได้เด้อ ฝันดีราตรีสวัสดิ์เลยค่ะวันนี้ สุดจัดประหลัดบอกสุดจัดประหลัดบอกบ่สวยเต็มหมานพิมรีบ่สวยเต็มมา เซาเล่นวันนี้เอาฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะพรุ่งนี้เดี๋ยวมาจัดเกมที่พี่ๆขออีกนะคะใครหาทางโค้งทางเข้านะคะอยู่ช่องพิมรี่_สล็อตซิ่งใต้คอมเมนต์ได้เลยสำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้ะ